ลืมอ่านกรุ๊ปไลน์
คุณ
ใส่สูทอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
มันต้องหล่อไง
งงมากเลย
ดีแล้วเพื่อน
งงเนี่ยดูดิใส่สูทอยู่คนเดียว
คุณต้อง
เพื่อนแต่งตัวดูดิธรรมดาธรรมดา
พวกผมแต่งตัวแบบอย่างเงี้ยแล้วผู้หญิงไม่มีมันไม่มีอยู่แล้วใครจะมองคุณเนี่ยนี่
อยู่แล้ว
แต่งตัวก็ได้ทุกอย่างได้หมดพรุ่งนี้เข้าแอมเวย์กี่โมง
ไม่ได้มาขาย ยาสีฟันมึงจะบ้าหรือไง
จะรับเข็ม
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไร
ชื่อน้องอุ้มค่ะ
ชื่ออุ้ม อุ้ยชื่อคล้องกับเพื่อนพี่เลย น้องชื่ออุ้มเพื่อนพี่ชื่ออึ๊บ นี่
หมายเรียกกันเด็ก
อึ๊บเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนเป็นอ่างแล้ว
บอกตรงนะกูอยากจะซัดหน้ามึงจริงๆเลย
เอาเลยเอากูอยากโดนจังเลยเอา
ถ้าเกิดหน่อยพี่กูนะเป็นชีวิตจริงนะอ่ะจะไปคอนเสิร์ตแม่งก็อามผมเดี๋ยวสักวันหนึ่งก็แบบ ไอ้
กูก็เตะเข่าที่มึงเป็นเกาอ่ะป้าบ
เอาป้าบเสร็จปุ๊บกูใส่เขานี่ต่อเลย
ทำไมอ่ะ
กูมันใส่เหมือนกัน
เรื่องอะไร
กูจะรอถามอยู่เนี่ยรอถามว่าทำวันไหนกูทำพร้อมมันเนี่ย
กูมีพวกแล้ว
ไปทำคนละวันน่ะ
แล้วเดี๋ยวพอไอ้นี่ต่อยป้าต่อยตรงนี้กูนี่หั่นขาออก
อ้าว พี่หั่นขาผมสอกแว่นพี่
อ้าวอย่างงั้นมึงตายแล้วเนี่ยมึงตายไปครึ่งตัวแล้วเนี่ยพอมึงสอกปั๊บเนี่ยกูก็ช้อนในนี่เข้านี่เลยนี่คางหัก
อ่ะพอพี่คางหักปุ๊บ
ปั๊บ
อันนี้ผมก็ยอมแล้ว ผมก็ยอมแล้วผมต้องยอมถอยแล้ว รังแคเขาจมูกไง
หายใจไม่ได้แล้วจะไม่มีเรื่องกันทำไม
แล้วน้องชื่ออะไรคะ
จะบ้าน้องอยู่นู้น
หน้าหวาน
ไอ้น้องชื่ออะไรนะ
เมียผม
อุ้มน้องอุ้ม
ชื่อน้องอุ้มน้องอุ้ม
อุ้มอะไรกันอ่ะ
อุ้มอุ้มแล้วไปเจอกับพี่ตั๊กที่ไหนอาจารย์
ก็พอดีพี่เขาวิ่งผ่านร้านเราอ่ะ
อุ้ยไปออกกำลังกายเหรอ
ไม่ใช่จ้าก็คือแบบว่าหนูยืนอยู่หน้าร้านเราแล้วคือเขาก็มาเจอก็เลยมาจีบอย่างเงี้ย
เขาวิ่งอยู่แถวนั้น
อ๋อนึกว่าไปออกกำลังกายอะสิ
อันนี้แฟนคุณเหรอเพื่อน
เมียเลยก็ว่าได้
เมียเลยเหรอไหนหอมแก้มเมียให้ดูดิ
กูอะกล้าเขาอะกล้าหรือเปล่า
อุ้ยเฮ้ยเปิดไป ไอ้ตั๊ก กล้าเปล่า
ก็ไม่มีผัวด้วยพี่
เฮ้ย
กล้า
ไอ้สุดวะ
เดี๋ยวมึงเป็นน้องกูจริงป่ะ
จริง
แล้วมึงหอมกูดิ
เพื่ออะไร อยู่ให้กูหอมแก้ม
ความรักพี่น้องไง
ไม่ต้องทำหรอก
เจอกันกี่ปีแล้ว
ก็น่าจะประมาณ7 ปีได้แล้วฮะ ที่รู้จักกันมา
เอางี้ถามเลยว่าชอบเขาตรงไหน
ชอบนะมันเยอะจริงๆเลย
เอาเด่นๆเลย
อ่ะ ใหญ่
เฮ้ย อะไรใหญ่
ใจน้องเขาใหญ่ จิตใจแบบใจกว้างใจแบบ โอ้โหลาน
ใจแบบอันนี้โซเดียมคอม
อะไรวะโซเดียมคอมอะไรวะเนี่ย
ภาษา
ใจกว้าง
วัยรุ่น ใช่ไม่รู้หรอก
ที่ชอบอีกนะ ฟิต
ไอ้ตั๊กบ้าพูดดี
ๆจะมาเฮ้ยทำไมนะอาจารย์
อะไรฟิตหรอก
เขาชอบออกกำลังกาย หุ่นแบบ fit firm
ไอเวรนั่นนึกว่าแม่ค้าขายปลาฟิต
ภาษาอังกฤษ
นี่คือสุดท้ายเลยนะ ที่แบบมัดใจตั๊กเลยก็ว่าได้ คือนาน
อะไรนาน
คบกันนาน
โอ้7 ปีนะพี่ ใจหายใจคว่ำหมดเลย
ท้อง
อันนี้อยากรีเจนซี่ใช่ไหม
ใช่เอาให้ตัวเองตื่น
ดีแล้วเห็นแบบรักให้โอ้โห
แต่งอะไรกันยังอะน้อง
อะไรฮะ
เมื่อไหร่แต่ง
ผมก็รอน้องเขาพร้อมถ้าเกิดอุ้มรับผมได้ แต่งทันทีแต่ผมจะมีข้อแม้อยู่แค่นิดเดียวจริงๆคือ ผมเป็นผู้ชายที่มีความต้องการสูง
เรื่องหรือเปล่าเนี่ย
ต้องการอะไรอ่ะ
อยากจะตัวสูง
อ๋อไหนลองยืนดิ
ก็ตัวผมเตี้ยกว่าน้องเขาไง
แล้วอุ้มล่ะจ๊ะชอบผู้ชายคนนี้ไหม
บอกเข้าไปเมียจ๋า
บอกไปเลยไม่ต้องอายนี่
ชอบพี่เพราะอะไร
ชอบทุกตรงอะล่ะค่ะ
อุ้ย ปากหวานน่ะ
เขาน่ารัก ใจกว้าง
เฮ้ย music มาพอดีเลย แล้วหนูยังจำได้ปะที่เรามาเต้นคู่กันเนี่ยที่ลาสเวกัส
จำได้สิวันนั้นมันดีมากเลยอะ
ตริกหน่อยตริกหน่อยตริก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  เธอเข้ามาในตอนที่ฝนพราง
เพลงใครวะ
ก็อาจจะจินตนาการ
เคยได้แต่ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหม
ไหนลองไปเต้นลงให้มันโรแมนติกหน่อยน้องชาย
เธอเข้ามาในวันที่ฝนพรำ ร่างกายฉันกำยำ
อ๋อนี่เพลงจากที่เพลงวอร์ซาเช่ป่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ อยากจะบอกว่ารักเธอ
ตาดีมาก
แต่ว่าใจ ไม่กล้า
ต้องหูหลุดเลย
ไม่กล้า
โด
พอ
แล้วผู้หญิงไปเต้นท่อนไหน ร้องจะจบ
Come on baby come on เอาเพลงแจ๊สอะ
เพลงแจ๊สเพลงแจ๊ส เพลงแจ๊สมา
ไอ้พวกนักดนตรี
ไอ้เผือกมึงฟังพี่นุ้ยพูดไหมเนี่ย
ไม่ใช่เพลงแจ๊สสปุ๊กนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก
เพลงแจ๊ส
แจ๊สอะจังหวะแจ๊สอะ
จังหวะแจ๊ส
จังหวะแจ๊ส
โอ้ยเสื้อหลุดเลย เสื้อหลุดเลยค่ะที่รัก
ผมจะไม่ขอมอง พี่จะไม่ขอมองเพราะว่าเธอคือน้องของพี่
จะยีน่าดู
จะให้ยอดทำเหี้ยตัวเขาเตี้ยอยู่แล้ว
ไม่ต้องย่อ
น่ากลัว น่ากลัว พี่จะแปลงร่างเหรอ
โอเคโอเคเชื่อแล้วเชื่อแล้วโอ้ยตบมือตบมือ
น้องเขาบอกน่ากลัว
ไม่แปลกที่รักกันนานมันน่า
อีนี่ใครเนี่ย อ้าว อีนี่ใครยังไม่ได้ฉันอีนี่อะฮะ
อ้าวฉันนี่เป็นเมียพี่ตั๊ก
ฉันนี่หักเมีย
ไม่ใช่ฉันละเมียแกเป็นใคร
แกเป็นใครเป็นใครยังไง
พี่ไม่เคยจะนอกใจเธอนะอุ้ม
ใครนอกใจใคร
โอ้จะเลือกใครดีวะ
พี่
ดีไปหมดเลยอะ
อยู่กับหนูมาตลอดไปยุ่งกับอีนี่ทำไมเนี่ย
อะไรที่กูฉันไม่
แกอย่ามาโมนะ
แกเป็นใครแกเมียน้อย
แกเมียน้อยเมียหลวง
โอ๊ย ไม่เป็นไร กันก็ได้ ไม่
ค่อยคุยกันก็ได้
ไปกิน กันก็ได้
โอ้โหหิวนะเนี่ย
เอ้ยตักใจเย็น ไอเหตุการณ์แบบนี้พี่ผ่านมาแล้ว
โอ้ยพี่หลุยแต่เด็กพี่หลุยหน้าไม่เหมือนเขาเลยนะ วันที่ผมเห็นน่ะวันที่ผมเห็นไอ้คนขวาอยู่เงี้ย ไอ้คนซ้ายอยู่เงี้ย
โอ้วันนั้นเขาเรียกเอเลี่ยนปะทะ Predator สัตว์ประหลาดทั้งรถเลย
อ๋อ
แต่นี่สวยให้เคลียร์ไงดีเนี่ย
แกเป็นใครมาจากไหนฮะ
ทำไมฉันเป็นคนลาดลี
ฮะคนลาดลีเหรอแล้วอยู่อำเภออะไรอ่ะ
โพลาม
เฮ้ยอีบ้าโพลามโรงเรียนอะไรโรงเรียนอะไร
โพธา
อย่าบอกนะว่าอยู่เดียวกันอ้าวไม่โพธาแล้วคุณครูสายทิพย์อยู่ปะ
ฉันต้องอยู่กับสายทิพย์เนี่ย
เฮ้ย
มันยังอยู่เหมือนเดิมแล้วแกอยู่ห้องไหนแกอยู่ห้องไหนตอนม
3/2
ฉันก็อยู่3/2
อ้าวทำไมเราไม่เคยสนิทกัน
แกแล้วนี่
แกไปทำหน้า
พี่ตากแหละให้ไปเสริม
ใช่ไหม
เขาให้เงินแกไปเสริมกันเหรอ
เขาให้เงินฉันไปเสริมเพราะเขาชอบนมใหญ่อะ
เฮ้ยใช่ใช่แกแล้วเขาก็ชอบให้ฉันใส่ชุดเลยไม่รู้ก็เรียกเขาว่านายนาย
อย่างเงี้ยคอสเพลย์ป่ะโอ้ยเหมือนกันเลยแล้วก็แบบคานเข้าขาคานขาขาแล้วบอกนายจ๋านายจ๋า เหมือนกันเลยอะ
เหมือนกันเลย
ยังไม่เก็บชุดคุณหลวงอีกเหรอ
เขาไปทำงานแบบแถวทาวน์อินทาวน์บอกจะกลับ4 โมงเย็นนะแล้วกลับ4 ทุ่มตลอดเลยอะ
เสร็จแล้วก็เป็นเกาป่ะเพราะว่ากินเบียร์เยอะเกินไปใช่ไหม
ใช่
ไม่ทำไมเป็นแบบนี้วะ
แต่ขนาดเป็นเกานะก็สะกิดทุกคืนอยู่ดี
จะเลิกกับใคร
มันน่าเป็นชีวิตจริงของกูเนี่ยอย่างเงี้ย กูจะไม่อื้อหือจะไม่หืออื้อเลยครับ
มันมีสองไม่พี่
ชีวิตจริงเป็นอย่างงี้จะผมจะไม่ดื้อเลยครับ
อะไรแจ๊ค
จะไม่เที่ยวเลยครับ
แต่เหตุการณ์แบบนี้พี่ตัดสินใจแล้วนะ จัดการหรือว่าจะเรียกเพิ่ม
อีเหี้ยแค่สองคนกูก็ปวดหัวพอตอนเนี้ย
ตกลงไงคะ
หมายความว่า
ก็ไปเคลียร์ที่เนี่ยเขาเผาเองอยู่ฮะ
เก็บไว้ทั้งสองคนเลยเหรอเนี่ย
เป็นเกาก็ขยันเอาซะด้วยไอ้เหี้ย ไปเคลียร์
ถ้าปัญหาแบบนี้นะ
โอ้โห
เอาให้เรียบร้อยนะพี่
อยากจะแวะไปร้านสะดวกซื้อแป๊บหนึ่ง
ไปทำไมร้านสะดวกซื้อ
ผมจะไปซื้อยาสระผมมา
ซื้อมาทำไม
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ก็มาดิครับ
ดิคร้าบ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ